นี่แน่ นี่แน่ กวนดีนักใช่ไหมกุญชร โดนกุนเชียงงับหางเลย งำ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  สวัสดีครับ ผู้ติดตามเพจคนหลงป่าทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาก็ประมาณเกือบ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้สายฝนก็ได้พรั่งพรมลงมา อาบทาบทาทั่วผืนป่า ทำให้สัตว์ใหญ่น้อยรวมถึงช้างป่าดีใจมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่าช้างป่าทุกตัวที่อยู่บนป่องอาจารย์แมวตอนนี้ ดีใจมากๆ หยอกล้อกันอย่างรื่นเริง ดูจากสายตาไกลๆ แอดมินเดาว่าน่าจะประมาณเจ็ดตัวครับ โดยโขลงช้างโขลงนี้เป็นโขลงช้างที่ควบคุมโขลงโดยแม่ปลาแหลกที่ชื่อแม่บุษบา แม่บุษบาเป็นช้างที่เป็นญาติกับแม่ด้วน มีน้องสาวชื่อแม่พังไพลิน ซึ่งก็คือช้างพังที่เป็นสาวแล้ว หากใครนึกไม่ออกก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่เราเข้าใจผิดว่าเป็นแม่สร้อยสุวรรณนั่นเอง ตัวเขาเท่าๆกัน แต่ลักษณะของเขาจะต่างกัน โดยเจเจสร้อยสุวรรณของน้องเวหา ตัวนั้นจุดสังเกตง่ายๆก็คือ ด้านซ้ายของหูของเขาจะมีรอยแหว่งด้านล่างนะครับ ทุกคนเห็นแม่บุษบาไหมครับ ยืนอยู่ขวามือสุดเลย โดยในวันนี้แม่พังบุษบาพาช้างพลายมาจากไหนไม่รู้ เยอะแยะไปหมดมาเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ซ้ายมือสุดก็คือพายกุญชร ตรงกลางนั่นก็คือเจเจไพลินของเรานั่นเอง ขวามือสุดคือเจ้าตัวแสบ น้องกุนเชียงครับ ในวันนี้ศึกแย่งพี่สาวชื่อไพลินก็เกิดขึ้น ระหว่างพลายกุนเชียงกับพลายกุญชรครับ โดยพี่สาวกำลังยืนกินโป่งอยู่ แต่จะเห็นว่าด้านซ้ายมือพลายกุญชรเอาก้นเข้ามาแหย่น้องกุนเชียงครับผม กุนเชียงก็งับหางเลยครับ งับเลยกินหางเลย นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ช้างหลายๆตัวมีหางด้วนนะทุกคน ตอนเป็นเด็กอาจจะเล่นกันแรงเกินไป ตอนนี้ซ้ายมือสุดก็คือกุญชร เอาก้นมาแย่ น้องพายกุนเชียงนะครับ แอดมินคิดว่ากุญชรอาจจะอยากเล่นต่อสู้ ก็เลยทำยังไงก็ได้ให้กุนเชียงโกรธ แต่กุนเชียงยังอยู่กับพี่ไพลิน ยังกินดินโป่งกัน พี่ไพลินกำลังสอนน้องกุนเชียงกินดินโป่ง นี่แน่มาแย่ดีนัก ชนเลย กุญชรก็ยังไม่หยุดครับ แย่กุนเชียง กุนเชียงก็กำลังกินดินโป่งอย่างมีความสุขกับพี่สาวที่ชื่อไพลิน จนกุญชรต้องเดินออกมาก่อนแล้วก็วางแผนใหม่นะครับ จะทำยังไงให้กุนเชียงมาเล่นด้วยนะ ช้างพลายก็อย่างนี้นะทุกคน เวลาเขาเป็นเด็กๆ เขาก็จะชอบเล่นต่อสู้นะครับ โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้เป็นโป่งอาจารย์แมว อ่า มีเรื่องจนได้ กุนเชียงโดนพี่ชายกุญชรยั่วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเล่นด้วยแล้ว เอางวงพันกันเลยนะครับ เขาใช้สมรภูมิรบสมรภูมิเตรียมการต่อสู้เพื่อการซ้อมนะครับ ก็คือตรงลานโป่งอาจารย์แมวนี่แหละ เพื่อเป็นการฝึก กุญชรก็ยังแหย่กุนเชียงไม่หยุด กุนเชียงไล่สำเร็จ แต่ว่ากุญชรก็ยังอยากเล่น แล้วก็เอางวงไปแหย่กุนเชียงนะครับ กุนเชียงก็ไม่สนใจ หันไปเล่นกับพี่ไพลินใหญ่เลย หันไปกินดินโป่งกับพี่ไพลิน พี่ไพลินก็เหมือนจะประมาณว่า ไปเล่นกับเขาเถอะพี่รำคาญ ส่วนในเต้ากุนเชียงนั้นก็เหมือนจะงอนพี่สาวแล้วนะครับ เริ่มเอางวงกอดรัดฟัดเหวี่ยงพี่สาวแล้ว มาขับไล่หนูทำไม หนูอุตส่าห์อยากอยู่กับพี่อยากกินดินโป่งกับพี่ พี่ไล่หนูทำไม พี่ไพลินก็โตเป็นสาวแล้วก็ไม่สนใจน้องแล้วครับ น้องก็เอาหัวดัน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 ก้นเพราะว่างอนพี่ ส่วนไอ้เต้ากุญชรก็ยืนอยู่อย่างสะใจนะครับ ที่สามารถยั่วโมโหไอ้เจ้ากุนเชียงได้ อ้าวกุนเชียงหันไปเล่นพี่ซะแล้ว เอาจะกินหางพี่แง้ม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  นี่ก็คือเป็นการเรียกร้องความสนใจจากพี่ อยากให้พี่เล่นด้วย อยากให้พี่รัก เอ้าเราไปทำพี่แรงขนาดนั้น พี่ไพลินก็ไม่ทำอะไรน้องนะครับ เพราะว่ารักน้องมากๆ ส่วนน้องกุนเชียงก็กำลังเรียกร้องความสนใจจากพี่ ส่วนไอ้เต้ากุญชร ตอนนี้เดินออกมาแล้วครับ เห็นสถานการณ์ไม่ดี ก็อยากไปแหย่กุนเชียงทำไมล่ะ กุนเชียงเขาก็อยู่ของเขาดีๆ ส่วนกุนเชียงกับพี่ไพลินตอนนี้ก็กำลังงอนกันนะครับ กุนเชียงเหมือนจะประมาณว่าอยากให้พี่ไพลินช่วยขุดดินโป่ง ช่วยทำดินโป่งให้กินหน่อย ช่วยสอนหน่อยทำยังไงหนูอยากกินหนูอยากกินประมาณนี้ ไอ้เต้ากุญชรเดินหนีไปแล้วครับ ไม่รับผิดชอบ ส่วนกุนเชียงกับพี่ไพลินก็เอางวงกอดรัดฟัดเหวี่ยง ก็เป็นธรรมชาติของช้าง เหมือนคนในครอบครัวนะครับทุกคน เขาก็มีการงอนกัน มีการง้อกัน มีการหยอกล้อกันนะครับ แต่ตอนนี้เล่นกันแรงแล้วนะครับผม แต่ว่าพี่ไพลินก็เหมือนจะง้อน้อง ช้างนะครับ เวลาที่เขาง้อกันหรือเขายอมกัน เขาจะหันก้นเข้ามานะครับ แล้วก็ค่อยๆถอยเข้ามา ขยับ ขยับ ขยับเข้ามานิด ขยับเข้ามานิด แล้วก็เป็นการบอกว่ายอมแล้ว ยอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตพฤติกรรมเขาต่อว่าเขาจะทำยังไง ตอนนี้กุนเชียงก็ใช้เล็บ ขุดดินโป่งนะครับทุกคน แล้วก็เอาเข้าปากอ้ำช้างพังหลายๆครั้งก็ต้องอาศัยช้างพลายเพื่อการขุดดินโป่ง เพราะว่าช้างพลายเขามีงา สามารถเอาหน้าก้มลงขุดดินโป่งได้ ดังจะเห็นจากหลายๆครั้งที่เรา เห็นช้างงาเขาเอา งาขุดดินโป่งนะครับ ส่วนตอนนี้กุญชรเปลี่ยนเป้าหมายและเดินไปหาภูริศที่อยู่บนโป่งนู่นเห็นไหมครับ งาน้อยๆยื่นมา กุนเชียงเป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะดื้อนะครับ เวลาอยู่ข้างนอกคนเดียว แต่เวลาอยู่ในโขลงเขาไม่ค่อยดื้อเลยนะทุกคนเขาค่อนข้างที่จะเรียบร้อย อยู่กับโขลงเขาก็เป็นเด็กน่ารักตัวนึงทำตัวเรียบร้อย แต่กุญชรเป็นช้างที่ดื้อมาก แล้วก็โดนแม่ตีบ่อย โดนป้าตีบ่อยมาก เพราะว่าชอบไปแหย่น้อง จะเห็นว่ามีครั้งหนึ่งกุญชรโดนแม่ด้วน ใช้งวง ตีตุ๊บเลยนะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะโดนฝ่าเท้าอรหันต์เพราะว่า สังเกตจากนิสัยดูแล้วกันครับ กุญชรเป็นช้างดื้อมาก เป็นช้างที่ซน ชอบไปแหย่น้อง ชอบไปแกล้งน้อง บางครั้งป้าป้าแม่แม่ก็ต้องตี ก็ต้องลงโทษนะครับ หลังจากที่กินอยู่สักพักฝนมาแล้วทุกคน ฝนตกหนักมาก ตอนนี้แม่บุษบาก็พาเจลิดน้อย แล้วก็พี่ไพลิน พี่กุญชร พี่กุนเชียงกำลังจะเดินหลบฝนนะ ฝนตกหนักมากครับทุกคน แอดมินก็ต้องเข้าร่มแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบาย ฝนมาแล้ว